โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม TATX นะครับทุกคนช่วงนี้ผมพาทุกคนมาทัวร์ map เขมรนะครับทุกคนหรือว่า map ของกัมพูชานั่นเองนะ <laughs> คือเป็นของกัมพูชาเลยนะครับทุกคนซึ่ง map นี้นะครับจะมีคนทั้งของกัมพูชาอยู่นั่นเองนะครับคล้ายๆกับ map จุดพักใจของบ้านเรานะครับทุกคนคือคนไทยก็มาถล่ม map นี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ ซึ่งก็อยากรู้ว่าแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคนคือคนเล่นมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเดี๋ยวคนดูโอ้โห คน on ก็เยอะแล้วก็มีหลายเซิร์ฟด้วยนะครับทุกคนไปเราไปกันเลย อย่างแรกเราต้องไปทัวร์ก่อนนะครับทุกคนว่ามีใครคุยกันบ้างนั่นไหนโอ้ยมีวัดมีมีร้านขายคือเขาทำมาดีพอสมควรเลยนะทุกคนไหนเอ่ยต้องบอกกันนี้ก่อนนะครับทุกคนว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่ผมไม่สามารถจะเอาลงได้นะครับทุกคนและตัวมีป้ายที่จะสามารถเขียนอะไรก็ได้หรอไหนผมลองเขียนดู สวัสดีครับเอ้ย ทุกคนอ่ะไปเราไปดีดีกว่าทุกคนนี้แล้วมีธงกัมพูชามีแบบคือเขาทำกันมาดีพอสมควรนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มอไซค์ไปเลย นี่แหวน เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นทุกคนหนีปั๊บคือต้องบอกกับว่า map เขาทำมาดีพอสมควรเลยนะครับทุกคนคือผมรู้สึกว่าเขาทำมาเขาค่อนข้างโอเคเลยนะอ๋อแล้วเขาก็มีแจกอ่ะเป็นคาตานะมีหมวกกันโอ้โห อ่ะอย่างแรกก็ต้องดูว่าแบบนี้มีอะไรเล่นบ้างนะครับทุกคนตรงนี้มีเป็นคอนเสิร์ตเหมือนว่าเอาไว้จัดกิจกรรมใช่ไหมทุกคนนี่มีแบบว่าคือแบบเขาสามารถเปิดไมค์ได้นะครับทุกคนดูตรงซ้ายบนนะซึ่งที่ผมว่าเขาน่าจะมีกิจกรรมในการร้องเพลงนะครับทุกคนเออ อันนี้เป็นอะไรนะอ๋อไปเล่นเปียโนอ๋อกดได้ map เขาก็มีเป็นเรียกว่าโล่งๆนะครับทุกคนไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะแล้วก็มีน้ำพุซึ่งค่อนข้างจะเล็กนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟไปที่เซิร์ฟที่มีคนเยอะๆดีกว่านะอ่ะเราย้ายไปเซิร์ฟใหม่กันนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้ซึ่งเป็นเซิร์ฟจากเซิร์ฟที่แล้วนะเดี๋ยวตรงนี้มีเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น top player ที่อ่า on เยอะประจำสัปดาห์โหคนที่ on ไปสิบห้าวันคือ on บ่อยมากนะครับทุกคนคนเมื่อกี้แล้วเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรเนี่ยมีนักข่าวคือมันก็คือเซิร์ฟนั่งชิลนะครับทุกคนเป็นเซิร์ฟแบบเรียกว่านั่งชิลๆสบายๆสำหรับอ่าเป็นว่าเป็นของคนกัมพูชานะครับทุกคนซึ่งแต่ว่าคนไทยก็จะเยอะหน่อยนะครับทุกคนคนไทยมาเยอะมากนะคือ ที่ผมไปลองเล่นมาเองเนี่ยคือคนไทยค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนเฮ้ยตอนนั้นทำอะไรอะ ไปหาไปหาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ยแล้วคือเขาไม่ตอบนะครับทุกคนอ่ะนี่คือเป็นคนกัมพูชาล้วนๆเลยนะครับทุกคนคือมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเราไปอื่นดีกว่านะครับทุกคนอ่ะทุกคนเรามาที่ map บ้านเรากันดีกว่านะครับทุกคนก็คือ map บรรยากาศนะเออเราไปกันดีกว่านะนี่อันนี้อะไรอ่ะโซนเป็น คาราโอเกะเออแล้วก็เป็นเป็นแคมป์อ่าเราไปทางทางนี้ดีกว่าอันนี้ปุ่มวิ่งไหมเนี่ยอ๋อนี่ปุ่มวิ่งไปเขาเป็นแคมป์เหรอทุกคนแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นโอ้ โหแล้วคนลึกมากไปเราไปหาคนกันดีกว่าครับทุกคนอ่าแล้ว map นี้ก็จะมีเรียกว่าเป็นโซนอ่าเป็นตึกรามบ้านช่องนะครับทุกคนซึ่งสามารถเข้าได้ไปเรื่อยๆนะคือเพราะแบบนี้ทำค่อนข้างจะทำมาดีนะครับทุกคนนี่ทุกคนดู โอ้โหเป็นแบบรายละเอียดคือเขาค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดเยอะมากๆเลยครับแบบบรรยากาศนะทุกคนอ๋อเราจะมีข้างบนดีกว่ามันขึ้นได้ใช่ไหมน่ะไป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 กันเลยไปกันเลยไปกันเลยนี่เราไปกันเลยครับทุกคนนี่เออไปข้างบนสุดคืออันนี้ก็คือแบบบรรยากาศนะครับทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาลองเล่นกันได้นะครับถ้าใครที่แบบเจอแบบพวกเรือหรือว่าเจอพวกอะไรเงี้ยให้เรียกว่าแจ้งแอดมินได้เลยนะทุกคนอ่ะต่อมาเลยก็อยู่ที่ map City บ้านนานะครับทุกคนซึ่ง map นี้เนี่ยเป็น map ของคนไทยเหมือนกันนะครับทุกคนนี่สังเกตได้จากอาการออกแบบโลโก้ที่คุณดูเป็นไง City บ้านนามีท่อดังแล้วก็มีอ่าเป็นเหมือนเด็กแว้นเออเด็กแว้นอ่ะซึ่งในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนจะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารคุณครูประชาชนหรือว่านักเรียนรวมถึงเป็นเรียกว่าเป็นพระก็มีนะครับทุกคนนักข่าวชาวนาพันลงมีหมดเลยซึ่งแน่นอนครับทุกคนผมจะเป็นตำรวจนี่เออเป็นตำรวจนะครับอ่ะแล้วกดเลยไปไหนตำรวจทำอะไรได้บ้างนะ พี พี on อ๋อเป็นตำรวจก็จะมีของนะครับทุกคนมีเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นปืน taser gun แล้วก็มีเป็นเหมือนใช้หนามเพื่อสร้างความเสียหายอ๋อแบบถ้าแบบมีเด็กแว้นหรือว่ามีแบบเรียกว่าเป็นโจรใช่ไหมทุกคนเราสามารถที่จะอ่าป้องกันได้นะครับไม่ให้เขาหนีเออแล้วก็มีเป็นกุญแจมือแล้วก็มือถือไหนมือถือมีอะไรบ้างขายติมอะไรเนี่ยแล้วก็นี่คืออะไรอันนี้เป็นที่ค้นตัวหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคนเฮ้ยนั่นไงทุกคนมีโจรแล้วเดี๋ยวเราต้องเรียกว่าไปเฮ้ยนี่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 ไงโจรโจรปั๊บแล้วก็เอา taser gun ยิงเฮ้ยไหนหนีไปไหนหนีไปไหนอย่าหนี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 นี่จับเลยนี่ไงก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนว่าเราสามารถที่จะจับคนได้นะครับถ้ามีคนกระทำความผิดหรือว่ามีคนที่จะปล้นของร้านค้านะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะร้านปืนเหรอมีขายเหรอต้องไปดูนี่ไหนโอ้โหมีทุกรูปแบบโอ้โหเอ้ยลูกซองเหรอลูกซองสองร้อย Robux เหรอถ้าถ้าอันนี้เท่าไหร่อ่ะเอ้ย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ร้อยเก้าเก้า Robux จัดไปมันอยู่ไหนมันอยู่ในกระเป๋าเหรอมันอยู่ในไหนนะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ้ยอาจจะต้องรีตัวทุกคนไปรีตัวก่อนอืมไหนมันอยู่ไหนทุกคน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ซื้อมาแล้วมันอยู่ไหนนะ All item เอ้าทุกคนแล้วผมหาไม่เจอนะรู้สึกว่ามันอยู่ในเด็กแต่ผมว่ามันก็อยู่ในกระเป๋านี่แหละครับทุกคนไปเราเปลี่ยนอาชีพไปเป็นอาอาชญากรดีกว่านี่ไปทุกคนอาชญากรก็ต้องมีเนี่ยเขาก็จะมีเรียกว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์ปล้นใช่ไหมครับทุกคนซึ่งเราก็สามารถจะปล้นได้นะตามเสาตามบ้านอย่างนี้นะไปไปหาปล้นดีกว่าทุกคนเฮ้ยร้านนี้ปล้นได้ปะเนี่ยร้านนี้ร้านอะไรอ่ะอ๋อมีร้านขายของเฮ้ยนี่ไงปล้นเลยเรานี่แล้วพอปล้นอีกจะไหมน่ะเอาปล้นอีกไม่ได้ไปทุกคนเราหนีดีกว่านะเดี๋ยวตำรวจจะมาอันนี้บ้านกำนันอ๋อนี่ไงพอเวลาหมดเราก็จะได้เงินนะครับทุกคนผมได้มาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยปืนใครอ่ะอ้าวแบบนี้ก็สวยเป็นโจรก็ต้องมีปืนดิถูกไหมทุกคนเออนี่ไปไล่ยิงดีกว่าไหมอ่ะซึ่งเขาก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับอ่าร้านสะดวกซื้อนะครับทุกคนคือของเขาค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับทุกคนสำหรับ map นี้นะคือมันมีเยอะพอสมควรเลยให้เราได้ทัวร์ map แล้วก็เล่น map นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพวก leaderboard ใช่ไหมคนที่เติมโอ้โหเดี๋ยว เติมกันไป สองหมื่น Robux เดี๋ยวก่อน โอ้โห อันนี้มีปักธงด้วย อ่า ซึ่งโจรน่าจะขโมยของพวกนี้นี่ไงแม้ทุกคน นี่ โจรก็สามารถขโมยสายไฟได้นี่ปั๊บ ปั๊บ กดให้โดนนี่ แล้วก็สุดท้ายนี่ไงก็ขโมย แล้วก็ได้สายไฟมาสองอัน ซึ่งมันน่าจะเอาไปขายได้นะครับทุกคน อันนี้มีไทย ไทยแบงค์ธนาคารไทย อ๋อ เราลงไปทางท่อระบายน้ำแล้วก็เราก็ต้องหลบนะครับทุกคนนี่ เราก็โอ้ยอ๋อ เราก็ต้องหลบนี่เดินไปหลบ หลบเลเซอร์เขียวหรือเปล่า นี่ แล้วก็ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือทางออกใช่ไหมอ๋อ อันนี้คือทางออกครับทุกคนนี่ แต่ว่าเราจะไปทางนี้ นี่เราแงะเลย โอ้โห ทุกคนดู ตังเป็นล้านแบบนี้ หืม ปั๊บ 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 นี่ เอาให้หมด เอาให้หมด สองพันหกร้อย เอาให้หมด นี่ อ๋อ คือกำลังปล้นอยู่ไม่สามารถหยิบได้ คือต้องรอให้เวลาหมดก่อนใช่ไหมถึงจะหยิบเพิ่มได้ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเวลาให้หมดก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่ตำรวจจะมานะ สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า นี่ทุกคนหมดเวลาแล้ว ซึ่งเราน่าจะสามารถปล้นได้ต่อใช่ไหมนี่ แล้วก็ขโมยต่อแล้วเอาเกือบสองพันเลยนี่ไง ไหนหยิบได้เปล่า อ่า ซึ่งมันน่าจะไปที่ตำรวจนะครับทุกคน ไอตัว อ่า เรียกว่าพอเราปล้นเนี่ย อ่า เราก็รีบหนีดีกว่า รีบไป แล้วก็หนีเลยไป อ้าว เดี๋ยว ออกไงก่อน อ๋อ ออกทางนี้ ไป ให้ไว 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 อ่ะ ซึ่งตอนนี้ตำรวจไม่น่าอ่อนนะครับทุกคน ตำรวจมีอยู่แค่สองคน ซึ่งเขาน่าจะ เอ เอฟ เค ตัวนั้น ซึ่งเลยไม่มีใครที่จะมาจับผมได้นะครับทุกคนเลยชิลหน่อยนะ อ่าโอเค ใครชอบแบบไหนก็อย่าลืมไปเล่นแบบนั้นได้นะครับทุกคน ทั้งแบบของกัมพูชานะครับทุกคนแบบบรรยากาศหรือว่าแบบ city บ้านนานะครับทุกคน ใครชอบแบบไหนเนี่ยไปเล่นแบบนั้นได้เลยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกันด้วยละกันนะครับทุกคน แล้วเจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย